สวยนี่ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดเนาะ <laughs> เออ สะบัดไป
บางคนทำไมตั้งใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้แล้วให้มันดูสกา เพื่อนผมเขาก็ถักเดนร็อก มีคนเขาบอกว่ามันเท่นักหนา นั่นมันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยามันบอกว่ารัสซ่ากูกลัวภรรยากันทุกคน
ยาวไปครับพี่น้องครับ
ให้ผมนั้นมันก็เริ่มสับสนเป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรครับ ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรและเก้ใช่ไหมหรือว่าสกา
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากาโดชีแกงชีขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากาโดชีแกงชีขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้
ไปกันเรื่อยๆนะครับเลือกชมเลือกซื้อซีดีกันไปชม
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดก็ตามกรีดอ่ะ ใครเจอก็อยากใกล้ชิด แล้วให้ผมทำยังไงล่ะ รอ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 อย่างนี้มีสาวทั้งปีไม่พลาด ไม่มีเวลาไปสนทุกคนก็เลยต้องเศร้า แต่น้องคนนี้ดูดีอะ
เอาใจรอเลือกได้สักเพลงอ่ะ
ไปกินข้าวกันไหมจ๊ะ
ขอโทษนะคะ อุบาท
<laughs> หล่อยังไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาอ่านเอง อ้าว อันนิวเต้นเร็ว
อะไรอยากกินมันเด้อเออ ว่าเอวหมดเลยอ่ะ
เนี่ยแหละ มั้ง
อีหยังก็ได้สมบอก
แว่นกูอะ
ตัวหน่อย
ไม่มองเห็นคนเลย
อยากรู้ต้องให้สิบ แล้วทิ้งเบอร์เอาไว้ ยี่สิบอยากรู้ทิ้งไว้ยี่สิบ แล้วค่อยมาปีใหม่ ชอบมาเซามาเสียงแล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นก็คงต้องรออีกนานจะรู้ตอนนี้ไม่ได้
ไอ้นิวไปดินิว น้องตุ๊กตาไปสิคะน้องตุ๊กตาไม่เอาไม่เป็นไร มินไปดิมินไป
หน้าตาดี
มินไปดิไอ้ไอ้ดอมเต้นยังไอ้ดอมไป
อีหยังก็ได้สมบอก
เอาดีกว่า เต้นมาทางนี้เลยมาทางนี้เออ อีมิ้นมึงไม่เต้นมึงก็อยากเกะกะว่ะ แว่นกูร่วงนะ ฮิปฮอปห้วยถั่วใต้ครับฮิปฮอปห้วยถั่วใต้
ไอ้กลับเพลงเดิมป่ะ เฮ้ยไปที่อื่นเลย
มัน
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
มีเมนู
มีลูกสาว
โอเค ยาวไปครับพี่น้องครับ เฮฮาปาร์ตี้กลับไปเรื่อยๆนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆตรงนี้ครับกับการทำงานของทีมงานดีเจนะครับ อยู่กับร้านซีดีโจอื้อป่าอยุธยาในย่านแปดริ้วนะฮะ ศูนย์รวมความบันเทิงที่ทันสมัยนะครับพร้อมส่งตรงถึงมือคุณ อัปเดตตลอดครับทั้ง ดี วี ดี วี ซี ดี ซี ดี คาราโอเกะแล้วก็ เอ็ม พี สาม นะฮะ master ทุกแผ่นครับ อยากได้หนังเรื่องไหนอยากฟังเพลงอะไรบอกน้องๆเขาได้เลยฮะ
ถ่ายดิถ่ายดิมันถ่ายมันถ่ายมันถ่าย
So.
ไอ้ดอมนั่ง อยากเต้นเพลงอะไรฮ่าฮ่าฮ่าอารูเวยูอะไรนะ กูมาเนี่ย